สวัสดีลูกเพจทุกๆท่านและผู้ติดตามทุกๆคนนะครับ วันนี้ผมจะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ ผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือก ยังบอยเบิร์นเอาชนะทางด้านมัคคาบี้ไฮฟาไป สาม ประตูต่อศูนย์พานาที่ในกอสพ่ายกับด้านบาก้าไป ศูนย์ ประตูต่อหนึ่ง และทางด้านกาตาซารายเอาชนะทางด้านโมนไป สอง ประตูต่อหนึ่ง มาดูในส่วนของผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียบีอิตาลีอาโคลี่เอาชนะทางด้านของฟอรัสพิซาโลไป สาม ประตูต่อศูนย์ โคเซนซ่าพ่ายกับด้านโมเดนาไป หนึ่ง ประตูต่อสอง ปีซ่าพ่ายกับด้านปาม่าไป หนึ่ง ประตูต่อสอง และทางด้านเลจีน่าพ่ายกับด้านปาเลโมไป หนึ่ง ประตูต่อสาม มาต่อกันที่ผลฟุตบอลคาราบาวครับ สวอนซีพ่ายกับทางด้านบอลสมาร์ทไป สอง ประตูต่อสาม พีมัตพ่ายกับด้านคริสตัลพาเลซไป สอง ประตูต่อสี่ พอร์ตสมัธเสมอปิโตโบโลไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ลูตันทาวน์เอาชนะด้านจิลลิงแฮมไป สาม ประตูต่อสอง ฟูแล่มเสมอทอตแนมฮอตสเปอร์ไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง เอ็กเชเตอร์เสมอสตีฟเนตไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง วีคอมพ่ายกับด้านชัตตันยูไนเต็ดไป ศูนย์ ประตูต่อหนึ่ง เบอร์มิงแฮมพ่ายกับด้านคาร์ดิฟไป หนึ่ง ประตูต่อสาม นิวพอร์ตเคาน์ตี้นะครับเสมอทางด้านแบรนท์ฟอร์ดไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง วูฟแฮมตันเอาชนะด้านแบล็กพูลไป ห้า ประตูต่อศูนย์ เชฟเวนเดย์เสมอเมนฟิลด์นะครับไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง พอร์ตเวลนะครับเสมอคูเล็กซานดราไป ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ โบตันวันเดอร์เลอร์พ่ายกับด้านมิดเดิลสโบไป หนึ่ง ประตูต่อสาม เวกแฮมนะครับเสมอแบดฟอร์ดนะครับไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง สโต๊กซิตี้เอาชนะรอตเทอร์แฮมไป หก ประตูต่อหนึ่ง ทันสเมียพ่ายกับด้านเลสเตอร์ซิตี้ไป ศูนย์ ประตูต่อสอง วิตอลซิตี้พ่ายกับด้านนอริชซิตี้ไป ศูนย์ ประตูต่อหนึ่ง เรดดิ้งเสมออิปสวิชไป สอง ประตูต่อสอง และเซาท์ฟอร์ดซิตี้เสมอลีดยูไนเต็ดไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง โอเคนะครับผมเนี่ยเป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา หากวันนี้มีข้อผิดพลาดประการใด ต้องกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วย หากดูและชอบใจฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา และเป็นกำลังใจให้กับเราเดี๋ยวทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ